ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
แก่นะครับพรหลวงตาตูมโฮมัน ลำดับที่2แก้วฟ้ามีชัยและลำดับที่1นะครับนางสาวจันเพ็ญอีกครั้งหนึ่งนะครับลำดับที่1นางสาวจันเพ็ญลำดับที่2แก้วฟ้ามีชัยลำดับที่3พรหลวงตาตูมโฮมวัน
เที่ยวที่หนึ่งที่จริงมีสี่ลำแต่มาปล่อยมาสาม
ครับ
ปล่อยให้สีเมืองไปแก้ตัว
มีอะไรกับปล่อยมาทั้งนั้นแหละ
จะไม่รอนะครับ
ครับมีสามลำปล่อยมาหาลำก็ได้นอนจานเนาะ
เรือเล็กทุกลำนะครับเรือเล็กทุกลำให้นำบรรจุฝีพายขึ้นไปที่จุดไฟ
เรือเมืองใต้ชักพระชิงธง เรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาว
นางเหลาทอง
ปิงวังเจ้าสู่เขาเข้าวิน
เสื้อสีฟ้าขาว จะพบกับเจ้าพ่อลือคำหารเสื้อสีแดง
ตั้งตารอหน้าจอทีวี
ส่วนเพชรนาวานั้น แจ้งว่า
จอให้ดีมีแต่ลำหินหิน
ไม่มาลงทะเบียนครับ
นคร
เสียงภาคเรือบนฝั่งพื้นดิน ใจขาดดินลิ้นรัวปืนไฟ
เที่ยวสองเหลือสองลำนะครับท่านผู้ชม กำลังจะถูกปล่อยมานะครับตอนนี้
ขึ้นมาอัดขึ้นมาหนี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 ออกมาหนีออกมาหนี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 จี้ขึ้นมาอัดขึ้นมา ปี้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 เอาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาสูสีสูสี
แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงเชียร์สุดใจย้ำพายสุด
ต่อไปจะเป็นเที่ยวที่สี่ครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นเรือใหญ่นะครับ เที่ยวที่หกเป็นเรือใหญ่ ร่องน้ำที่คือเทพรชัย
เสียง ที่หนึ่งสาย นาม
ของเทพ
ร่วมเฮตามชูถ้วยรางวัล ร่วมยินดีทีมเก่งของฉัน เสร็จจากงานเมื่อคำรำรายกีฬาไทยวิญญาณไทยแท้ ผู้พ่ายแพ้มีกำลังใจ ไว้ปีหน้าจะกลับมาใหม่ วันฝีพายชินจากสายน้ำ
จะแซงพรพรหมจะแซงพรใจดีพรใจพรใจพรใจพรพรหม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 จะแซงจะแซง
พรพรหมมาแรงมาแรงไปแล้วครับไปแล้ว5 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 2 เมตร 1 เมตรเข้าเส้นชัย
เอาละครับปล่อยให้พรวสุนทร